ปาอานนท์เป็นหนึ่งในพญาปลาทั้งเจ็ดที่อาศัยอยู่ในทะเลสีทันดรคือแม่น้ำเจ็ดสายที่ไหลขั้นภูเขาทั้งเจ็ดที่รายล้อมเขาพระสุเมรุศูนย์กลางของจักรวาล ป่าหิมพานต์มาจากคติความเชื่อแบบพุทธในไทยเราปรากฏอยู่ในไตรภูมิพระร่วงหรือเตภูมิกถาวรรณกรรมพุทธศาสนาเก่าแก่สมัยสุโขทัยหิมพานต์นั้นเป็นป่าลึกกว้างใหญ่เป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาสูงเสียดฟ้าที่มียอดเขาสลับซับซ้อนถึง แปดหมื่นสี่พัน ยอดในผืนป่ากว้างไกลแสนสวยงามนั้นเป็นที่สิงสถิตของเหล่าเทพพยดาและเป็นที่อยู่อาศัยของผู้ทรงคุณวิเศษต่างๆมีทั้งนักบวชฤาษีนักศิษย์วิทยาธรและสิงสาราสัตว์อันแปลกประหลาดพิสดารเป็นดินแดนที่อยู่ห่างไกลจากบ้านเมืองของมนุษย์ยากที่คนธรรมดาซึ่งไม่มีฤทธิ์อภิญญาจะย่างกรายไปถึงได้สัตว์หิมพานต์เป็นสัตว์ในจินตนาการซึ่งได้รับการสร้างสรรค์ขึ้นด้วยแรงบันดาลใจจากเรื่องราวในคัมภีร์ทั้งหลายโดยได้รับอิทธิพลทั้งจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูและพุทธปะปนกันไปสัตว์เหล่านี้มีคุณวิเศษนานาประการจึงมีการสร้างสรรค์ให้สัตว์หิมพานต์แปลกแตกต่างไปจากสัตว์ที่เห็นโดยธรรมชาติเช่นมีการผสมผสานลักษณะของคนและสัตว์หรือผสมผสานรูปลักษณ์ของสัตว์ต่างชนิดกันเกิดเป็นสัตว์หิมพานต์ที่มีรูปร่างหน้าตาวิจิตรพิสดารอีกทั้งบางชนิดก็มีอิทธิฤทธิ์มากไปกว่าสัตว์ธรรมดาจะมีอะไรบ้างไปรับชมรับฟังกันครับ สิงห์สิงห์ในตำนานหิมพานต์สามารถจำแนกออกได้เป็นสองชนิดหลักๆคือราชสีห์และสิงห์ผสมราชสีห์เป็นสัตว์ที่มีพละกำลังสูงมีทั้งหมดสี่ประเภทมีเลเวลและพลังอำนาจลดหลั่นกันไปประเภทแรกตินะสีหะมีผิวกายสีแดงกินหญ้าเป็นอาหารมีกีบเท้าแบบม้า สอง กาละสีหะมีผิวกายสีดำขนาดใหญ่เท่าวัวกินพืชเป็นอาหาร สาม บรรทุราชสีห์มีผิวกายสีเหลืองคล้ายใบไม้สีเหลืองกินเนื้อเป็นอาหารและสุดท้ายคือไกสอนสีหะเป็นราชสีห์ที่เทพที่สุดลักษณะเด่นคือมีริมฝีปากมีผิวกายและแผงขนคอสีแดงมีรูปลักษณ์สง่างามมีพละกำลังมากกินเนื้อเป็นอาหารระดับความเทพของตัวนี้ไม่ธรรมดาเพราะมันมีถ้ำคูหาทองเงินหรือแก้วส่วนตัวเมื่อถึงเวลามันก็ออกจากคูหาขึ้นไปคำรามพร้อมกับสะบัดขนบนแท่นหินส่วนตัวที่เรืองเหมือนทองในยามกลางคืนที่มืดสนิทเวลามันออกมาเดินเที่ยวเล่นก็จะเจิดจ้าและสง่างามเหมือนกับคนที่กำลังถือคบไฟแกว่งไปมา ว่ากันว่าไก่สอนสีหะเป็นเจ้าแห่งสัตว์ทั้งปวง พลังพิเศษของมันคือการคำรามที่ดังไกลไปถึงสามโยชน์ สัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในรัศมี พอได้ยินเสียงของมันก็จะพากันตกใจจนสลบไป ส่วนพวกที่ไม่สลบก็พากันหนีหัวซุกหัวซุน แม้แต่พวกช้างก็ยังเกรงกลัว สิ่งมีชีวิตที่จะทนเสียงของสิ่งเทพตัวนี้ได้ ก็มีแค่ม้าพลาหกตระกูล และผู้มีบุญระดับพระโพธิสัตว์ และพระอรหันต์ รวมถึงไกสอนสิงหะด้วยกันเอง ส่วนสิ่งผสมนั้นมีอยู่มากมาย โดยปกติสิ่งผสมคือ สัตว์ผสมที่มีลักษณะของราชสีห์กับสัตว์ประเภทอื่น เช่นคชสีห์มีหัวเป็นช้าง ตัวเป็นราชสีห์ เหมราช มีหัวเป็นเหม เป็นสัตว์ในวรรณคดี ลักษณะคล้ายจระเข้ ตัวเป็นราชสีห์ ไก่สอนปักษา มีหัวเป็นนก ตัวเป็นราชสีห์ มีปีก คล้ายกับตัวกริฟฟินในตำนานกรีก ไก่สอนคาวี มีหัวเป็นวัว ตัวเป็นราชสีห์ เป็นต้น ช้างแก้ว ช้างเป็นอีกหนึ่งสัตว์มหัศจรรย์ ในดินแดนหิมพานต์ คัมภีร์กล่าวว่า ช้างแก้วไม่สามารถเอาไปนับรวมกับสัตว์อื่นๆได้ เพราะช้างแก้วเองเกี่ยวข้องกับพระจักรพรรดิราช เป็นสัตว์มงคลของพระจักรพรรดิ และช้างในป่าหิมพานต์ก็มีความสามารถพิเศษคือ สามารถเหาะไปได้ในอากาศ แถมมีถ้ำที่อยู่เป็นทองคำ ช้างในป่าหิมพานต์จะมีทั้งหมดด้วยกันสิบตระกูล ที่พระพรหมได้สร้างขึ้น ตระกูลที่ถูกพูดถึงเป็นพิเศษ คืออุโบสถตระกูล กับช้างฉัตรทัน ตระกูลอุโบสถมีลักษณะสูงใหญ่สง่างาม ผิวดั่งสีทอง มีฤทธิ์เหาะไปในอากาศได้ มีช้างสีเหลืองเป็นบริวาร ตระกูลฉัตรทัน มีผิวกายขาวบริสุทธิ์ดุจสีเงินยวง ปากและเท้าทั้งสี่มีสีแดง ในตาทั้งคู่ดุจแก้วมณี จะเหาะไปในอากาศได้ หรือจะไปทางบกก็ไปได้รวดเร็ว มีพละกำลังเหนือกว่าช้างใดๆ เป็นพระโพธิสัตว์ที่ลงมาบำเพ็ญบารมี ปลาใหญ่ ในสมัยโบราณ มีความเชื่อกันว่าใต้โลกที่คนเราอาศัยอยู่นี้ มีปลาตัวใหญ่ตัวหนึ่งหนุนอยู่ เรียกว่าปลาอานนท์ และยังเชื่อกันว่า เวลาที่ปลาตัวนี้พลิกตัว จะทำให้แผ่นดินไหว แต่บางตำนานกล่าวว่า ปลาอานนท์เป็นหนึ่งในพญาปลาทั้งเจ็ดที่อาศัยอยู่ในทะเลสีทันดร คือแม่น้ำเจ็ดสายที่ไหลขั้นภูเขาทั้งเจ็ดที่รายล้อมเขาพระสุเมรุ ศูนย์กลางของจักรวาล ซึ่งมีชื่อดังนี้ หนึ่ง ติมิ สอง ติมิงคละ สาม ติมิงปิงคละ สี่ อานนท์ ห้า ติมิน หก อัจฉโรหะ และ เจ็ด มหาติมิ ปลาทั้งเจ็ดนี้ แต่ละตัวยาวสี่ล้านวา ครุฑ ครุฑเป็นสัตว์กึ่งเทพที่มีฤทธิ์สูง ที่อาศัยของครุฑจริงๆ จะอยู่นอกเขตป่าหิมพานต์ มีศักดิ์ใกล้เคียงกับเทพพยดาในสวรรค์ อาศัยบริเวณตีนเขาพระสุเมรุ ที่ตีนเขาที่เป็นถิ่นที่อยู่ของครุฑ เป็นวิมานชื่อสิมพี เป็นป่างิ้วที่ไม่ใช่จะขึ้นรกๆ แต่ขึ้นเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม อาหารของครุฑก็คือนาค แต่ก็ใช่ว่าจะจับกินตามอำเภอใจได้ เลเวลของครุฑและนาค วัดกันด้วยการกำเนิด คือจับได้แค่พวกที่มีกำเนิดต่ำกว่า คือการเกิดด้วยชลาพุทธโยนิ และอันทชะโยนิ คลอดออกมาเป็นตัว หรือเป็นไข่ จะมีเลเวลต่ำกว่าพวกที่เกิดแบบมหัศจรรย์ คือสังเสชโยนิ และอุปาติกะโยนิ คือผุดออกมาจากไข่ หรือแบบหลังคือเกิดมาเป็นตัวเป็นตนเลย นาค นาคเป็นศัตรูของครุฑ ถิ่นที่อยู่ของนาค อาศัยอยู่บริเวณบาดาลใต้เขาหิมพานต์ นาคพิภพ มีความวิจิตรเป็นวิมาน ปราสาทเงิน ปราสาททอง มีดอกบัวสวยงามตะการตา นาคและดินแดนนาคก็ไม่ใช่กระจอกนะครับ แต่เป็นเลเวลใกล้ๆกับพวกเทวดา ฤทธิพิเศษของนาคคือ สามารถแปลงตนจำแลงกายได้ นาคแบ่งเผ่าพันธุ์การเกิดเป็นสองเผ่าพันธุ์ คือชนลชะพญานาค คือนาคที่เกิดในน้ำ และทลชะพญานาค คือนาคที่เกิดบนบก นาคที่เกิดบนบก จะแปลงกายได้แต่ตอนที่อยู่บนบก ส่วนนาคที่เกิดในน้ำ จะแปลงกายได้แต่ในน้ำ นกกระวิก หรือนกการะเวก พลังพิเศษของนกตัวนี้คือ เสียงที่ไพเราะระดับเหนือโลก คือไพเราะระดับที่ว่า ไม่ว่าสัตว์หรือมนุษย์ที่ได้ยิน ก็พากันตกตะลึงงัน กล่าวกันว่า ขนาดเสือกำลังไล่เนื้อ หรือเด็กที่ถูกไล่ตี พอได้ยินเสียงกรวิกก็จะตกอยู่ในภาวะหยุดนิ่ง เสียงของนกกรวิก มีผลทั้งในน้ำจนในอากาศ ปลาและนกหรือสัตว์ทั้งหลายที่ได้ยิน ต่างก็ต้องตกอยู่ในภาวะงงงวย กินรี กินรีหรือกินนอน ร่างท่อนบนเป็นมนุษย์ ท่อนล่างเป็นนก ในไตรภูมิพูดถึงกินรี แต่ไม่ได้อธิบายว่าหน้าตาเป็นอย่างไร ถิ่นที่อยู่ของกินรี อยู่ที่ภูเขาไกรลาส เป็นบริวารของพระอิศวร เขาไกรลาส เป็นหนึ่งในภูเขาห้าลูก ที่ล้อมสระอโนดาตไว้ สระอโนดาตนี้ เรียกได้ว่าดังที่สุดในพื้นที่หิมพานต์ ภูเขาห้าลูกที่ล้อมสระก็ไม่ธรรมดา คือโน้มเข้าหากัน น้ำในสระเลยไม่ต้องแสงพระอาทิตย์ หรือพระจันทร์โดยตรง สระนี้จึงเย็นอยู่เสมอ โดยสระอโนดาตยังเป็นต้นกำเนิดของปัญจมหานาที คือคงคา ยมนา อจิราวดี มหิ และสรภู นารีผล ต้นไม้ประหลาดในป่าหิมพานต์ซึ่งในป่าหิมพานต์มีโซนหนึ่งเรียกว่าป่าไม้นารีผล มีลักษณะเป็นต้นไม้ที่ออกผลหน้าตาเหมือนหญิงสาววัยแรกแย้มที่ศีรษะจะมีขั้วติดอยู่ นิ้วมือทั้งห้ายาวเท่ากันผมยาวสีทองตาโตคอเป็นป้องไม่มีโครงกระดูกแต่ส่งเสียงได้เหมือนมนุษย์จริงๆนารีผลที่ยังอ่อนอยู่จะมีลักษณะเหมือนคนนั่งคุกเข่าเมื่อโตขึ้นขาจะเหยียดออกก่อนเมื่อโตเต็มวัยจึงเหยียดตัวเหมือนคนยืนตัวตรงและมีขนาดเท่าคนจริงๆบรรดาฤาษีกินนรวิทยาธรคนธรรพ์ที่ยังมีตัณหาอยู่จะมาออที่โคนต้นเพื่อรอผลสุกแย่งชิงกันเด็ดไปเป็นภรรยาผู้ที่เหาะได้ก็เหาะขึ้นไปเก็บผู้ที่เหาะไม่ได้ก็ใช้ไม้สอยหรือปีนขึ้นไปเก็บเมื่อเก็บมาแล้วก็จะนำกลับไปที่อยู่ของตนทนุถนอมระแวดระวังมิให้ใครแย่งเอาไปแต่นารีผลจะมีชีวิตอยู่ได้เพียงเจ็ดวันก็จะเหี่ยวแห้งไปยังมีสัตว์หิมพานต์อีกมากมายที่ยังไม่ได้เอ่ยชื่อมีข้อมูลของสัตว์ตัวไหนตกหล่นคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ